สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ N Bike Charan วันนี้ N Bike Charan มีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้ว วันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นเจ้า Kawasaki Z แปดร้อย ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยค่ะ สีสวยด้วย แล้วคันนี้นะคะพิเศษมาก ของแต่งล้น คันนี้มีกุญแจสองดอก book service คู่มือครบนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่า ก็จะมีของแต่งนะคะ จะมี Kevlar แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมัน Kevlar เหมือนกันนะคะ แล้วก็ กันรอยถัง ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี แฮนด์แต่ง ก้านคลัตช์แต่งนะคะ เป็นของ Power Racing นะคะ สายคลัตช์แต่ง มีไฟบอกเกียร์ ไฟบอกเกียร์ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านขวามือนี่ก็จะมีปั๊มแต่ง กระจกปลายแฮนด์นะคะ ชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะคะของโมทีฟ ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ โช้คเป็นโช้คหัวกลับนะคะ มีกาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำเป็นของโมโตเพ แต่แต่ง คันนี้ของแต่งล้นล้นหลามมาก <laughs> มีการล้มนะคะ แล้วก็ครอบแข้งเครื่อง รู้สึกว่าคันนี้ Kevlar เยอะมาก เกือบทั้งคันน่ะ สวย สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์โยงนะคะ ท่อ ท่อแต่ง คอท่อสามนิ้วนะตัวนี้ ค่ะ แล้วก็มี Spool ยกล้อหลัง ป้ายยัดซุ้ม ไฟเลี้ยวด้านหลังเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ยางของคันนี้เป็นคอนติ ดูจากสภาพยางแล้วใหม่มาก โห ยางแบบ ใหม่อ่ะ นิ่มๆอยู่เลยค่ะ ใช้ได้อีกยาว เบาะเป็นเบาะแต่งนะคะ ลายอิตาลี งามๆเลย หมดหรือยังของแต่ง ดูด้านนี้หน่อย ดูด้านนี้หน่อย นี่ครอบแข้งเครื่องกันล้มอะไรพวกนี้แบบครบชุดมาก นะคะ โซ่สเตอร์ เหลือๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันเลย รถทุกคันในร้านนะคะ ของเราจะ service ก่อน ทุกคันค่ะ ไม่ต้องห่วง อ่า เราฟังเสียงเครื่องไปแล้ว คือแบบว่า ถ้าใครชอบนะ คันนี้ ได้ไปคือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว คือสวยแล้วหล่อแล้วคันนี้ค่ะ คุ้ม ถ้าสนใจติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน N Bike Charan ขอบคุณมากค่ะ